ก่อนดูคุยแซ่บshow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะพาไปทำก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยให้อิ่มท้องกันเนี่ยจะบอกวันนี้เรามีสิ่งดีๆมาฝากให้อิ่มใจกันด้วยนะ
ค่ะ
อืม
บริษัท Orange Mama จำกัดนะครับผู้ผลิตรายการนี้คุยแซ่บโชว์เนี่ยได้เป็นเจ้าภาพกฐินพระราชทานณวัดไทยพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าณประเทศอินเดียนะที่เขาจะจัดขึ้นเนี่ยในวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมก็คือปลายเดือนนี้
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะและมีพุทธศาสนิกชนนะคะร่วมกันทำบุญมาเพื่อทอดกฐินเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยค่ะตอนนี้นะสองวันที่ผ่านมามียอดเงินรวมนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบหก บาทแล้ว
อันนั้นแค่สองวันนะนั่นแค่สองวัน
ใช่ค่ะและนอกจากนี้นะคะล่าสุดเลยอันนี้ดีใจมากๆคุณเล็กนิพานะคะและน้องโปยเซียนฉัตรสุริยะแสงสุริยะฉัตรนะคะคุณแม่คุณลูกนะคะร่วมทำบุญทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทเย
ขอบคุณครอ้บครัวหมอแสงครับ
ค่ะเพื่อเป็นการอุทิศแด่คุณฉัตรชัยแสงสุริยะฉัตรหรือว่าหมอเสงนั่นเองนะคะครอบครัวนี้ทำบุญกับเราตลอดเลย
ตลอดตลอดน่ารักมากเลยนะครับอ่ะต้องขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทางบ้านนะณตอนนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยอยากจะร่วมทำบุญด้วยคุณสามารถทำได้นะครับร่วมทำบุญมาได้ที่เอาปากกามาเลขบัญชีนะหรือว่าแคปหน้าจอก็ได้หนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ สอง หก เจ็ดย้ำอีกทีนะ หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ สอง หก เจ็ดที่ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีเอาให้ถูกชื่อบัญชีนะครับชื่อบัญชีกฐินวัดไทยพุทธคยาโดยนางสาวณัชพรสายบัวหรือง่ายๆเลยเข้าไปที่แอปของธนาคารของท่านด้วยแล้วสแกน คิว อาร์ Code นี่หน้าจอตรงนี้ตรงนี้นี่เนี่ยหน้าจอตรงนี้เลย
ค่ะ นะคะแล้วก็อย่าลืมนะส่งหลักฐานการโอนพร้อมกับชื่อนามสกุลจริงส่งมาที่ inbox ของ Facebook คุยแซ่บโชว์ด้วยนะคะเพื่อการโปร่งใสในการทำบุญอยากแนะนำให้ทำกันเยอะๆจริงๆชมพู่ทำไปแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นบุญใหญ่ที่น่าทำอีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
และต้องขออนุมาอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณเล็กแล้วก็น้องโป๊ยเซียนด้วยขอบคุณครอบครัวหมอเสงนะครับขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
เพื่อนๆครับดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืมนะครับผมกด Subscribe ด้วยครับ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคุยแซ่บโชว์ค่ะ